เราจะมาใช้ทรายทำอะไรหนุกๆกัน มาเริ่มกันเลย ฉันจะตัดชิ้นหนึ่งโอ้ดูนั่นสิ เหมือนเค้กเลยอะโอเค ตาฉันละ น่าตื่นเต้นจัง ว้าว ชิ้นใหญ่เลย ให้ทำทั้งวันยังได้เลยนะเนี่ย ชอบจริงๆเลยเวลาได้ทำอะไรแบบเนี้ย รู้สึกดีจังเลยอะดูนี่นะ ฮะ ตัดไม่ได้อะเหมือนมีอะไรอยู่ในนั้น ไม่เข้าใจอะเดี๋ยว เห็นนั่นไหม เกิดอะไรขึ้นอะความผิดเธอแหละ ฉันต้องไปอาบน้ำแล้ว หมายถึงว่าใครกล้ามาปลุกฉัน ได้เวลา challenge ทรายปั้นแล้ว ไม่ อย่านะ ตั้งใจฟังนะ เนี่ยเป็น challenge ที่ดีที่สุดที่เราเคยทำเลย เด้ ไม่ตลกนะ ใช่ ตลก พร้อมสำหรับรอบต่อไปหรือยัง เขาทำอะไรอะ่ะ ฉันเห็นเธอ เกตมะ ไม่ ขอตัวช่วยหน่อย ไม่น่าเสียเวลาเลย สร้างฉันตัวจิ๋ว ทำไมไม่บอกแต่แรกแล้ว ว้าว สีสันสดใสมาก มาเริ่มกันเลย ฉันมีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ เฮ้ยฉันได้ไอเดียละ เราจะเริ่มด้วยการขยำทราย แล้วก็ขึ้นรูปมัน แบบนี้ ต้องเริ่มที่ทรายก่อน เหมือนตอนอบเค้กเลยอะฉันจะเริ่มด้วยหัว แล้วปั้นเป็นลูกบอล กดมันให้แน่น แบบนี้ แล้วก็ทำส่วนตัว พอทำเสร็จแล้วก็ทำตาด้วย ค่อยๆทำนะ ไม่อยากทำมันแตกอะแล้วค่อยจบด้วยมงกุฎ เฮ้ย ดูนี่สิ อะไรอะเออสัตว์ประหลาดน่ารักดี เอ้ย เธอเข้าใจ challenge ไหมเนี่ย มีอาชนะอีกแล้ว ว้าว ฉันยังไม่เสร็จ เยี่ยม แล้วก็ที่เหลือ คลายเครียดได้ดีเลย รู้สึกว่าความเครียดมันลายหายไปเลยล่ะ ฉันน่าจะทำแบบนี้บ่อยๆนะ โอเค พร้อมแล้ว ดูนี่นะ ว้าว ฉันจะทำให้เธอทึ่ง ฉันจะผสมทรายหูว้าว เจ๋งไปเลยอะทำได้ยังไงอะน่ารักสินะ แต่ยังมีอีกนะ ฉันจะคุยทรายก่อน โอ้ดูสิ เจ้าตัวนี้ อย่างกับเวทมนต์เลยอะมาดูตรงนี้กัน สัตว์ประหลาดสีฟ้าตัวโปรดของทุกคน ว้าวน่าทึ่งสุดๆเลยแคลร์ทำเอาสัตว์ประหลาดของฉันดูห่วยไปเลย เอาเป็นว่าฉันไม่เคยทำแล้วกัน แคลร์ชนะรอบนี้ ว้าวว่าแล้ว เก่งมาก มีอะไรอยู่ข้างใต้อ่ะแปลกแฮะ ได้เวลาสำหรับเกมต่อไปแล้ว ไฟแดง ไฟเขียว ท่าไม่ดีแล้วสิ ชุดออกกำลังกาย หวังว่าเราจะไม่ต้องออกกำลังกายนะ นี่คือ challenge ต่อไป เธอต้องตัดดาวออกจากทราย นี่ต้องแย่แน่ๆ เป็นไปไม่ได้อ่ะ ไฟเขียว ฉันทนความกดดันไม่ได้ ฉันไม่อยากทำเลย ทำให้เสร็จๆไปดีกว่า ฉันแค่ต้องค่อยๆทำ ทำไมเราต้องทำด้วยอ่ะ ไฟแดง โอ้โอ อย่าขยับ ไฟเขียว ฮู้ต้องรีบแล้ว แกะออกมาไม่ได้อ่ะ ไฟแดง อย่าขยับ ไฟเขียว หยุดทำแบบนั้นได้ไหม มันน่ารำคาญนะ เหลือแค่วิธีเดียวแล้ว แย่รสชาติแย่ใช่ไหมทำไมเราต้องทำด้วยนะ ไฟแดง ตอนนี้ฉันมีคำถามเยอะแยะเลย และไฟเขียว ฉันรู้สึกอยากอ้วกอ่ะ เธอไม่ใช่คนที่ต้องกัดมันนะ โอเค ฉันทำได้แน่ ก็ไม่ยากนี่ หลอกตัวเองไปทำไมอ่ะ ไฟแดง ในนี้ร้อนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไฟเขียว พอก็ที ส่วนสุดท้าย สำเร็จแล้ว มันสวยมาก เธอเป็นไงบ้างมีอา เสร็จสักทีอ่ะ ดูสิ เสมอกัน พวกเธอสองคนทำได้ดีมาก ดีจังที่จบสักที วู้ yes ฉันจะได้กำจัดดาวงี่เง่านี่สักที เล่นใหญ่ไปหน่อยนะอู้เผลอตัวไปหน่อย ไม่ต้องห่วง เราจะทำความสะอาดเอง ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอ ขอโทษ เดี๋ยวก็ดีเองอะ อยากรู้จังต่อไปต้องทำอะไร มัฟฟิน ดูสิ แล้วมันก็เป็นของฉัน ไม่ กลับมานี่ ดูมาสิ เจ๋ง มัฟฟินฟรี แบ่งกันดีกว่า โอ้ยขอบใจนะเพื่อน love น่าอร่อยแฮะ น้ำลายสอละ เอาจริงเหรอ โอ้โอเราอาจจะซวยก็ได้ มัฟฟินในของฉันนะ ฮะ มัฟฟินอะไรอ่ะ ทำแบบนั้นทำไมอ่ะ ฉันกำลังจะกินอยู่แล้วนะพอกันที ทำของหวานจากทรายให้ฉันเลย เจ๋ง เราทำได้แน่ ว้าว เขาทำได้ยังไงอ่ะ ดูสีพวกนี้สิ นี่ต้องเป็น challenge ที่ดีที่สุดเลย มาเริ่มกัน เริ่มที่ทรายสีส้มแล้วกันนะ เราจะใส่ทรายลงในแก้ว อีกนิดนึง แล้วก็กดมัน ส่วนนี้แหละสนุก ทรายก่อตัวเป็นชั้นมากมาย เราจะทำให้มันเท่าๆกัน ทำจนถึงขอบบน มันต้องดูดีแน่ ฉันต้องใช้ทรายอีก เดี๋ยว ทรายหมดแล้วอะ แต่มีอายังมีอีก เป็นอาชญากรรมสุด perfect ฉันมั่นใจว่าเธอไม่รู้ตัวแน่ ขอยืมอีกนิดนะ เกิดอะไรขึ้นอะ อันสุดท้ายแล้ว เราจะกดมันให้แน่นแบบนี้ เสร็จแล้วยังไม่ได้เริ่มเลย โอ้รู้ละเราใช้มัฟฟินพวกนี้ได้มาดูน่ากินมาก ต้องอดใจไว้ ฉันต้องชนะรอบนี้แน่ๆเราจะใส่มัฟฟินลงในแก้ว แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปทีนี้ก็บดมันทำเป็นชั้นๆ กดลงไปเรื่อยๆ มันต้องอร่อยแน่ๆ มัฟฟินชิ้นสุดท้ายแล้วเกือบเสร็จละ หอมมากเลย ดูน่าอร่อยด้วยอ่ะ ต้องใส่อะไรปิดท้ายหน่อย ครีมสักนิดน่าจะดีอยากกินมันได้ชะมัดเลย ฉันจะปิดท้ายด้วยขนม ดูดีนี่ เราทำได้ดีมาก ไปไหนแล้ว เอามา เฮ้ยอย่ามาตัดสินกันนะ ไม่แฟร์เลยสัตว์ประหลาดนิสัยไม่ดี มีอาชนะ ว้าวจริงเหรอจริงอะอุตส่าห์พยายามทำแทบตายขอให้โชคดีคราวหน้าแล้วกัน ว้าวเกมนี้สุดยอด วิ่งสิเจ้าจิ๋วฉันไม่เคยเบื่อมันเลยอะ หวังว่าเธอจะมาเร็วๆนะมาเต้นรอกันไหมโอ้เย่ เฮ้ยฉันต้องใช้สมาธินะหอยกำลังสนุกอยู่เลยอะ ถ้างั้นร้องเพลงล่ะ ลาลีอูเย่ ล้อกันเล่นหรือไงเนี่ย ฉันเล่นเกมอยู่นะ โอ้โหเธอจริงจังกับเกมเกินไปนะไม่เป็นไรฉันรู้ว่าคุณทำไงบอกฉันด้วย ดูนี่ เอาล่ะ อีทำอะไรอ่ะไม่ใช่เรานะก็ได้งั้นมาเริ่มกันเลยว่าโซนิกสิ เจ๋ง มันต้องสนุกแน่ๆฉันจะเริ่มวาดโครงร่างก่อนต้องใช้เวลาหน่อยอยากให้มัน perfect อะโครงร่างเสร็จแล้วทีนี้ใส่สีกันเนี่ยจะเป็นสีที่ต้องลงรอบจมูกสิ่งที่ต้องทำคืออย่าให้มันเลอะออกมาทีนี้ก็ส่วนปากทำได้ดีเลยสนุกจังทีนี้ส่วนขน ต้องเป็นสีน้ำเงินนี่แหละ ฉันว่าฉันเริ่มบ้างดีกว่า ฉันจะวาดภาพสเก็ตลงบนกระดาษใช้พลาสติกสีดำวาดทับลงไปจากนั้นก็เติมตาลงสีให้มันต่อเนื่องกันจะได้ไม่มีช่องว่างเหลือตรงปากเรียบร้อยทีนี้ฉันจะเปลี่ยนเป็นพลาสติกสีน้ำเงินทำได้ดีเลยทีนี้กลับไปวาดโครงร่างต่อมันจะทำให้โดดเด่นมากขึ้นเสร็จแล้ว ฉันกำลังรอให้แพนเค้กสุกฉันว่ามันสุกแล้วล่ะว้าวโอลิเวียเจ๋งไปเลยอะขอบใจฉันภูมิใจมาก อะไรเนี่ย ฉันใกล้เล่นเกมเสร็จแล้วเฮ้ยทางนี้ มีแค่สิ่งเดียวที่จัดการได้ เธอจะไปไหนอะ นี่มันไม่ดีแน่อะแอมอ๋อยทำงี้ได้ไง ความผิดเธอนั่นแหละ ดีมาก ทีนี้ก็ดึงความสนใจคุณได้ละ เธอโชคดีนะเนี่ยที่ฉันไม่ต่อยเอาอะโอลิเวียชนะ เธอไม่ขัดการเล่นเกมของฉัน yes ว่าแล้วเชียว ฉันเริ่มจะเสียใจแล้วนะ พร้อมหรือยัง เกือบแล้ว อู้ผลไม้ น่าจะง่ายนะ โอ้ หรือไม่กันนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าต้องทำทั้งที่ปิดตาอยู่อะไม่ยุติธรรมเลย เอาละมาเริ่มกันเลย ฉันเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว มองไม่เห็นเลยอะก่อนอื่นก็ทาสีกล้วย อยู่ไหนอะเร็ว ฉันต้องการความช่วยเหลือโหยกล้วยฉัน กล้วยฉันต่างหาก วางไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้ต้องใช้ปากกา และฉันก็เริ่มวางโครงของกล้วยได้ จะวาดเองไปทำไม ก็ฉันนี่แหละ มันออกมาดูดีเลย ภูมิใจนะเนี่ย คิดว่าไง ก็โอเคเหรอมั้ง ตาฉันแล้ว บางทีฉันน่าจะใช้เทปนี้ได้นะ ฉันใช้มืออีกข้างไม่ได้ งั้นใช้ปากแทนแล้วกัน ตอนนี้ก็แปะลงบนผ้าใบ เรียบร้อย ฉันจะติดให้ทะแยงมุม ได้เวลาเริ่มลงสี ฉันจะวาดเป็นวงกลมแล้วก็ถมสี สนุกจังเลย แต่เวลาเพิ่มดีเทลละ ฉันจะจุดสีขาวระหว่างเทป นี่แหละที่ต้องการ แล้วก็ค่อยๆลอกเทปออก ฉันไม่อยากทำให้มันพัง ชิ้นสุดท้ายแล้ว เอาละมาวาดใบกัน สีเขียวเนี่ย perfect มากเลย ฉันจะถมสีให้ทั่ว แล้วก็เพิ่มอีกนิดหน่อย แค่นี้แหละ ดูนี่สิ สับปะรดล่ะ คิดว่าตัวเองฉลาดมากนะสินะ ฉันมีพรสวรรค์นี่นะ ให้ทำไงล่ะ เดี๋ยว ของจริงอะยิ่งดีกว่านี้อีก ว้าว ทำได้ไงอะทำงานแล้วหิวเนาะ เอาเลย กินสิ อร่อยมาก งั้นขอกินบ้าง แบบนี้ก็ดีเนอะทรายปั้นเนี่ยสนุกมาก คุณจะสร้างอะไรดี บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อย อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปสนุกๆ แบบนี้อีกนะคะ